ดีจ้ะพี่น้องมาอยู่ในช่องบ่าวต้อมออนิวชาแนลจ้า
นั่งดีได้ยายหอยออก
เบิ่งไอ
ว่ามันจะเอาภูเขากล้องเนาะ
มาล่างเฮ็ดแกงกันจ้ะพี่น้อง
มีมันสุกอะไร
ปุ่นนะ หลายขนาด
หน้าผู้ล่างนี่แหละหน้าผู้หา
นี่แหละผมมาหาเฮ็ดเมื่อคืนนี่เด้อจ้ะพี่น้อง
หน้ากันพันเลยล่าง
นี่แหละเบิ่งเอาเบิ่งเอา <laughs> ยังไม่ได้รับได้นอนนะจ๊ะพี่น้อง มาฮอดกับล่างเฮ็ดต่อเลยเนาะน้องนุ้ย
จ้ะ บ่ได้ไปหาเขาเลยย่านหลงป่าจ้ะเมื่อคืน
สาวปากแดง สาวปากแดงเพื่อน
เฮ็ดแบบนี้จะดอกมากใหญ่แต่สะอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ
สะออนจ้ะ นะ มีแต่ดอกใหญ่ๆเด้อจ้ะพี่น้องพุ่นนะ ดอกใหญ่ฮะน่ะ เด้อจ้ะพี่น้อง สะออนน้ำสาวลุงอยู่บ่จ้าไปหามาเมื่อคืนไปกับหน้าเพิ่นจะเมื่อคืนเนี่ย จักเฮ็ดเผิ่งจักเฮ็ดละอันละโงกขาวจักเฮ็ด อิหยังนะสาว
งกเหลืองนะงกเหลืองงกขาว
เงา เฮ็ดไข่ก็ยังนะจ้ะพี่น้อง
บ่หลายเฮ็ดไข่เฮ็ดละโงกหลายกว่าหมู่ตัวนี้งามเฮ็ดละโงก
แต่ว่าบ่หลายเนาะ หลายก็หมู่เลยพุ่นนะ
เนาะพี่น้อง
อ้าว
ดอกห้าวผู้สั่งนี่พุ่นน่ะ
ดอกบ่ใหญ่นะพุ่นจ้ะ
ป๊าดผู้
<laughs> ดอกบ่ใหญ่แล้ว
กินสามดอกนี่ก็อิ่มแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง
แดดกำลังออกเนาะน้องน้อยเนาะ
จ้ะ ตอนเช้าอ่ะ
แดดหัวเช้า จอนจ้ะพี่น้อง หาดุหาดันเลย ต้องแกงให้พี่น้องเบิ่งและน้องน้อยเอ้ยมานี่ ก็ได้บอกน้องน้อย
แกงจ้ะแกง
เรื่อยๆพี่น้องก่อนนะ
ล่างดอกเป็นไข่ก่อนเนาะแม่ ดอกบานไว้ล่างทีหลัง
ล้างก่อน ล้างก่อนล้างก่อน ไปเห็นก่อนรัดแจ้งนี่อยากเป็นสรุปสรุปอยู่เนาะสาวเนาะไข่น้อยยังบ่ค่อยเห็นเนาะพอเลยตอนแรงมันบ่ค่อยเห็น พี่น้อง
มันคิดสิไปหาอยู่บ่ บ่เมื่อยบ่ยาย
ตากระแดงเลยนี่เห็นบ่นี่ไม่ได้นอนพี่น้องเอ้ยไปแต่เที่ยงคืนตีสี่ตีห้าจังมา
เอาเลยนะ
มาพลานพันไห้เฮ็ดจังไดพี่น้อง ครอบทุกยากปากหมองนี่แหละเฮานี่
หาอยู่หากินไปจังซี่เนาะสาวเนาะเฮาก็ได้
อยู่ใจก็ต้องหากิน
ใส่ก็หากินหมดอะจ้ะพี่น้อง
ของแซ่บเด้นี่
หากินเนี่ย
แม่นา
รถนี่ หาอยู่หากินเลย
ทางจากสามน้ำเนาะมันจังบ่แยะลิ้น
ล้างสักสามน้ำบ่น้องน้อย
จ้ะ
อันนี้เป็นอันนี้เป็นต้นจูม
แกงบัดนี่ ลายก็ต้มอัดฟิตไว้กินบัดยามบ่มีแม่
นี่บ้านอยู่นี่จ้ะพี่น้อง ล่างกับอัดฟิตก็ไปคือเก่าหั่นแหละพี่น้อง
แกงหมดนี่ก็คงสิบ่ไหวยายก็บ่เก่าเลยมีแต่ขี้ดินยายเก่าก่อนเลย
โอ้เก่ายัง
เก่าดอกมัน
ล้างบ่สะอาดบ่ยายนี่ก็ได้
เก่า ก็ล่างตัวนี้แล้วก็ไปทุกคนเลยเก่าอีกเลย
ล้างบ่ดีแงะเด้พี่น้อง
แย่เลยเห็นแล้ว
มันเมื่อก็ต้องใส่เกลือจังหน่อยมันจะได้ซาๆมือเนาะแม่เนาะล้างเฮ็ดเนาะ
แม่นอยู่ เพราะว่าเห็นเพิ่นเฮ็ดมาก่อน
เฮ็ดละโงกมันอยากเมื่อๆพี่น้อง เอาอย่างนะเอากับปั้นนะ เฮ็ดกันนะ
ยายเราเก็บแบบมันมือแล้วเนาะยายเมื่อคืนเนี่ยเนาะยายเนาะ
ดอกใหญ่ๆนี่จุ่มเดียวแล้วมีดอกใหญ่ๆนี่ว่าจุ่มเดียวปาดเด้อ พี่น้องเอ้ยดอกเห็ดนี่
ออนซอน พี่น้องเพิ่นเบิ่งเพิ่นก็สิออนซอนคือกันนะมา
เป็นไข่อยู่พี่น้อง พัดก็ได้เด้อแต่ไผบ่อยากแกงก็ได้เปลี่ยนเป็นเมนูพัดก็แซ่บคือกันได้แม่
แซ่บแซ่บ
พัดให้สุกพัดให้สุก
พัดใส่ไข่นะพี่น้อง
ผัดใส่ไข่ก็แซ่บต้องต้มก่อน
ต้ม
ต้มให้สุกก่อน
ต้มก่อน เห็ดมันจะมันบ่เหมือนเห็ดอันนั้นเนาะมัน
ต้มบ่ต้ม
บ่เหมือนเห็ดโคนได้
ต้องต้มจักหน่อย มันสุกยากจักหน่อยเด้เห็ดอันนี้
ต้มถ้าบ่ต้ม
ไปพัดเลยบ่ได้ต้มสุดหันโอ้ยท้องเสียพี่น้อง ต้องต้มนะก่อนไปพัดแซ่บคือเก่า
แซ่บได้เฮ็ดบ้านเฮาเนาะ
นานๆได้กินในปีละเทื่อเนาะแม่เนาะ แม่นบ่เฮ็ดอันนี้
ปีละโอ้ออกเรื่อยๆได้น้องนุ้ยป่านะ
มันบ่ออกเรื่อยๆบ่
มันบ่คือบ้านเฮาเด้บ่คือบ้านเฮาเด้อัน
ออกเรื่อยๆอันนั้นเป็นช่วงเป็นช่วงเนาะบ้านเฮาเนาะยาย
มันอุดมสมบูรณ์เนาะอยู่ภาคใต้เนาะ
อยู่ภาคใต้นี่อุดมสมบูรณ์จ้ะพี่น้องเป็นช่วงเป็นช่วงอยู่ได้ออก
โอ้หักไปตัวนี้
แต่
ปีนึงออก2-3 เทื่อบ่
ว่าปีนี้หันออกก่อน
ออกตลอดเพิ่นเนาะ
ออกก่อน ปกติสิหลังสงกรานต์นะจ๊ะเนาะออกเนาะอันนี้ออกก่อนนะจ๊ะพี่น้องเนี่ย
ฝนตกเลยจ้ะ ฝนตกอีหยังอยู่ภาคใต้มันฝนตก
มันร้อนๆแล้วมันฝนมันตกหำใส่เสื้อเฮ็ดมันละเกิดเนาะแม่เนาะ
แม่น
โควิดไปใส่บ่ได้ก็เก็บเห็ดเก็บหอนกินนะพี่น้องเอ้ย
มีแต่อย่างเดียวจ้ะไปเที่ยวก็เที่ยวบ่ได้พี่น้องโควิดมันหลายเดี๋ยวนี้
ย่าน
บ่หวีกันยังอะไรเนี่ย
ผ่าแกงนะเนาะพี่น้อง
ผ่าแกงเลยผ่าแกงเลยฮักมันเอาตรงนี้
มันกรอบแห้งเฮ็ดอันนี้
กรอบเลย
ต้อง
มึง ซอนซอน
ผ่าเลยจ้ะพี่น้อง
เอาก่อน
ผ่าก่อน เดี๋ยวเขาก็สิไปแกงเนาะบัดนี้เนาะนี่เนาะ
แกงกะละมังนึงพอพี่น้องที่เหลือก็ลวกอัดฟิตไว้
อันนี้สิลวกอัดฟิตไว้เด้อจ้ะนี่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  เนี่ยสิลวกอัดฟิตไว้พุ่นน่ะมีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆจ้ะพี่น้องพุ่นอันนี้ก็สิล้างอัดฟิตเหมือนกัน ไปจ้าไปแกงกันพี่น้อง ยังบ่พดมาน้องน้อย เบิ่งหอมเลยพี่น้องเอ้ยแต่ยังบ่พดก็ยังหอมเลย
ใส่ปลาเด็กต่อนเนาะพี่น้องใส่น้ำใส่ต่อนน้ำมันเปื่อนจากเซฟๆนี่ เบิ่งใส่เบิ่งก่อนเด้อนะ ตำใส่บักเผ็ด เอกเนาะพี่น้ำพี่น้อง หม้อพุดอะเนาะ ตำบักเผ็ดใส่เด้อพี่น้องเด้อ
รสชาติมาแต่ไกลเลยเนาะ
กลิ่นหอมห้วยห้วยกลิ่นปลาเด็กของเรา
ออก
แกงเฮ็ดก็ใส่บ่ต้องให้เข้มหลายเด้อพี่น้องจ้าต้องพุดแล้วได้ละแม่
เริ่มออกแล้วเนาะน้อง
ได้ละเด้อจ้า สักหน่อยก่อน
ผักของเฮาก็มีหยังน้อย
ใบส้มมุงจ้ะพี่น้อง ใบส้มมุงใส่ให้มันนัวแล้วมันส้มๆนัวๆเลยจ้ะพี่น้องใส่ไปเลยเนาะพออีตู่ไว้ใส่ทีหลังเด้อจ้ะใบส้มมุงต้องใส่มันออกก่อน รสชาติกินมันจะได้ส้มๆนัวๆจ้ะพี่น้อง
ใส่เข้าไปก่อนสิ
แกงเห็ดขาดใบส้มมุงไปกับส้มมุงพี่น้อง
ใบกระเจี๊ยบก็ได้เนาะ
จ้ะ กระเจี๊ยบกับแซ่บกันมันก็ส้มๆนัวๆแม่ บ่ต้องใส่น้ำด้วยจ้ะพี่น้องน้ำเห็ดมันออกอยู่แล้วจ้า คนจักหน่อยให้มันถมใบส้มมุงก่อน รอให้มันสุกเนาะพี่น้องแล้วก็เฮามาปรุงใส่ผงชูรสใส่ปลาแดกบ้านเฮาแค่รสปลาแดกก็แซ่บแล้วแกงบ้านเฮาแม่
แม่นอยู่ออกเลยพี่น้องพุ่นน่ะ น่าจะเริ่มสุกแล้วจ้ะพี่น้อง น่าจะเริ่มสุกแล้วล่ะ พดเต็มที่แล้ว สดฮ้อนๆเนาะพี่น้องเนาะ คือสิคักขนาดจ้ะ พุ่นน่ะ ใส่ใบแมงลักเข้าไปเลยจ้า ใส่ใบแมงลักเข้าไปเลยพี่น้อง มาเด้อจ้าใครอยากกินแกงเห็ดระโงกสดน้ำกโกกพี่น้องจ้ามาเด้ออยู่บ้านสาวลงเด้อพะยะ สะออนจ้ะสะออน โอ้ยสาวลงได้ยินกินสาวลงหิวข้าวแล้วจ้ะพี่น้อง ลืมชูรสพี่น้อง
ใส่ชูรสด้วยความนัวแต่บ่ต้องใส่หลายเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าใบส้มมุงมันนัวอยู่แล้วเด้อพี่น้องถ้าไผย่านเบื่อเด้อเฮ็ดละโงกอยู่ต่างแดนมันหยังเฮ็ดเพิ่งเฮ็ดหยังใส่ข้าวเหนียวจักน้อยนึงใส่ลงไปจ้ะถ้าข้าวมันเป็นสีดำจ้ะถ้าข้าวมันเป็นสีดำอยากกินเลยจ้ะพี่น้องถ้าข้าวยังเป็นสีขาวเม็ดสีขาวกินได้จ้า
นี่สูตรโบราณเพิ่นเนาะ
ใส่ให้เบิ่งข้าวอยู่ทางไหนแล้วเนาะบาดนี้ <laughs> แม่หาข้าวบ่เจอ
เบิ่งข้าวนะลูก
นี่จ้ะ ข้าวขาวแบบนี้กินได้เด้อจ้ะพี่น้องถ้าข้าวดำข้าวแดงกินบ่ได้เนาะ ถ้าเป็นเห็ดน้ำหมากข้าวก็สีแดงๆจังหน่อยมันบ่ได้เบื่อเด้อพี่น้องมันสิถ้าแดงอ่ำๆแดงดำๆน่ะกินบ่ได้จ้ะอันนี้กินได้จ้ะพี่น้องมาตักใส่เลยเนาะกินใส่ถาดเลยเนาะพี่น้องเนาะน้อง อู้ เนาะ
ไม่ให้ลงโงกทานบ่ลูก
เห็ดระโงกถาดพี่น้อง
แกงแบบบ้านๆนะจ๊ะพี่น้อง
อร่อยด้วยจ้า แกงหม้อนึงบ่ได้นี่ที่เหลือก็ต้มอัดฟิตไว้พี่น้อง แซ่บขนาดดูหน่อยบ่ข้าวขาวนี่กินได้เลยจ้ะพี่น้อง ไปแม่ไปกินข้าวเอา
ไปหิวแล้วลูก จ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวต้อมออนิวชาแนลเด้อจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า หิวข้าวแล้วจ้าพี่น้อง